ใน อี พี นี้เราจะมาทดสอบว่า G-Man ตัวไหนจะเป็น G-Man ที่โหดที่สุดในแก๊งนี้ จะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่เป็นตัวที่โหดที่สุดมาดูกันเลยครับว่าใครจะคือตัวที่โหดที่สุดกันแน่นะ ไฮ สวัสดีครับทุกคน และที่อยู่ด้านหน้าเราในตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นแก๊งของ Skibidi Toilet G-Man ทั้งหมดทุกเวอร์ชันเลยนี่ ใน อี พี นี้นะครับทุกคนผมจะมาทดสอบพวก G-Man หน่อยละกันนะครับ ว่าจะมี G-Man ตัวไหนนะครับที่โหดที่สุดนะครับที่แบบว่าเออเมื่อเจอพลังเข้าไปแล้วจะไม่ตายนะครับทุกคนโดยผมจะเอาหมัดมาทดสอบพวกมันหน่อยละกันนี่ หมัดไฟนั่นเองนะครับมาเรามาทดสอบตัวแรกกันเลยนะครับว่าจะเป็นตัวที่สามารถต้านทานหมัดไฟของเราได้หรือไม่ มาดูกันเลยฉันพร้อมแล้วใส่มาให้เต็มที่เลยอ่าได้นะครับขอลองหน่อยนี่ เฮ้ยไอตัวนี้โดนไปทีเดียวนะครับแค่ไฟไหม้ แล้วก็ไม่เป็นไรนี่อันนี้คือต่อยหนึ่งทียังไม่ตายนะครับอ่ะต่อยครั้งที่สองก็ยังไม่ตายอ่าถือว่าต่อยสองทีก็ไม่ตายต่อยอีกนี่ ทีที่สามก็ไม่ตายแห่แค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกอ่าโอ้โหนี่คือต่อยสามทีแล้วก็ยังไม่ตายอ่ะครั้งที่สี่เรียบร้อยโอ้ไอตัวแรกนะครับใช้เวลาสี่ครั้งนะฮะทุกคนถึงจะตายนะครับทุกคนมาตัวต่อมากันเลยน้องๆคิดว่าตัวนี้จะโหดที่สุดหรือไม่ อ่ามาสามสองหนึ่งขอหมัดแรกหน่อยเออโอ้โห นี่แค่หมัดแรกนะครับเลือดก็เกือบจะหมดแล้วเฮ้ยอะไรวะเนี่ยหมัดของแกช่างหนักเหลือเกินแฮ่แฮ่ฉันจะมาทดสอบนายไงล่ะเพื่อนว่านายจะกี่ครั้งถึงจะตายอ่ะครั้งที่สองอ่ะเอาไม่โดนไม่โดนครั้งที่สองนี่ เรียบร้อยสรุปนะครับไอตัวเมื่อกี้นะครับใช้แค่สองครั้งก็ตายแล้วนะครับอ่าตอนนี้ก็เป็นตัวนี้นะครับทุกคนที่ยืนหนึ่งอยู่นะฮะ ต้องต้องต่อยสี่ครั้งถึงจะตายต่อมานะครับก็จะเป็น skibidi ปืนกล ฉันนี่แหละคือหัวหน้าแก๊ง skibidi แน่จริงต่อยมาเต็มที่เลยได้เลยเพื่อนมาขอต่อยหมัดแรกหน่อยโอ้โหหมัดแรกเลือดไม่ลดเท่าไหร่นะครับทุกคนนี่หนึ่งครั้งแล้วจะต้องกี่ครั้งเออนี่สองครั้งยังไงไฟไหม้ แค่สองครั้งยังไม่เท่าไหร่เพื่อนครั้งที่สามหน่อยนี่ครั้งที่สามก็แค่ไฟไหม้เหมือนเดิมแฮ่แฮ่ต่อยไปสิบทีฉันก็ไม่ตายอ่าสามครั้งแล้วครับสำหรับตัวนี้ ครั้งที่สี่เอาไม่โดนไม่โดนครั้งที่สี่เอาไม่โดนครั้งที่สี่นี่เอออุ้ยสี่ครั้งก็ยังไม่ตายนะครับโอ้โหไอตัวนี้โคตรอึดเลยปืนกลนะครับอ่าสี่ครั้งครั้งที่ห้าหน่อยครั้งที่ห้าก็ยังไม่เป็นไรโอ้โหแฮ่แฮ่ฉันบอกแล้วนี่แค่น้ำจิ้มของฉันถ้าร่างอมตะฉันนายไม่สามารถต่อยฉันได้ตายหรอกฮ่า ห้าแล้วต่อมาครั้งที่หกเออเรียบร้อยไอตัวนี้ใช้ทั้งหมดหกครั้งนะครับอ่าก็ถือว่ายังเป็นที่หนึ่งนะครับสำหรับ skibidi ปืนกลนะฮะอ่าเป็นที่หนึ่งเดี๋ยวผมเอาไว้ตัวนี้ไว้ตัวนี้แล้วกันนะฮะสำหรับ skibidi ปืนกลนะฮะเป็น skibidi ที่แข็งแกร่งนะตอนนี้นี่ที่หนึ่งเราอยู่ตรงนี้มาต่อมาตัวต่อมาเลยครับเป็น skibidi อัปเกรด G-Man วี สอง นะฮะน้องๆคิดว่าไอตัวนี้ต่อยกี่ครั้งถึงจะตายคอมเมนต์มาได้เลยนะครับอ่าว่าจะต้องต่อยกี่ครั้งฮะถึงจะตายมาเรามาเริ่มกันเลยนะครับว่าต้องต่อยกี่ครั้งขอครั้งแรกหน่อยอะตึบนี้ โอ้โหนี่แค่หนึ่งครั้งก็เลือดเหลืออยู่ครึ่งเดียวคือฉันจุกเปิดเอาอะไรมาเดียวหมัดสุดแกร่งของหน่อยอ่า ขอต่อยครั้งที่สองหน่อย สรุปแล้วนะครับตัวนี้ต่อยแค่สองครั้งเท่านั้นแฮ่แฮ่แฮ่จะฝากไว้ก่อนเออ ต่อมานะครับก็เป็น skibidi สุดโหดนี่ผมชอบร่างนี้มากเลยนี่ฮะไม่รู้ว่าจะจะต้องต่อยกี่ครั้งนะฮะอ่ะน้องๆคิดว่าตัวนี้นะครับต้องต่อยกี่ครั้งมันถึงจะตายนะครับทุกคนอ่าที่หนึ่งเราอยู่หกครั้งนะฮะมาสามสองหนึ่งครั้งที่หนึ่งโอ้ เลือดเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งเฮ้ยถึงฉันจะ เลือดน้อยแต่ฉันปืนพลังฉันแรงที่สุดในเพื่อนเลยนะอ่าขอต่อยหมัดที่สองหน่อยละกันเอ้ยครั้งที่สองยังไม่ตายนะครับแต่ไฟเริ่มไหม้นะครั้งที่สองและครั้งที่สามต่อยเข้าไปที่หน้าเลยเรียบร้อยนะครับไอตัวนี้ทั้งหมดสามครั้ง นี่ก็ยังไม่ใช่ที่หนึ่งนะฮะตัวต่อมาเป็น skibidi โอ้โหไททันเฉยๆนะครับไอ้ร่างนี้ยังไม่ได้อัปเกรดเฮ้เฮ้ฉันยังไม่ได้อัปเกรด น้องๆคิดว่าตัวนี้นะครับจะต้องต่อยทั้งหมดกี่ครั้งมันถึงจะตายก็คอมเมนต์มาได้เลยนะฮะมาเราดูกันครับว่าต้องต่อยกี่ครั้งสาม สอง หนึ่งขอต่อยหน้า skibidi หน่อยโอ้ ไอตัวนี้ครั้งเดียวนะครับเพราะว่ามันยังไม่ได้อัปเกรดนี่โอ้โหแน่นิ่งไปเลยนะครับแค่ครั้งเดียวต่อมานะครับก็อัปเกรด เอ็ม เค สาม นะครับทุกคนนี่หรือว่าภาคสามนะฮะนี่มีปืนทั้งหมดหกกระบอกแล้วก็มีหูฟังด้วยน้องๆคิดว่าไอตัวนี้จะต้องต่อยทั้งหมดกี่ครั้งถึงจะตายอ่าก็คอมเมนต์มาได้มาเรามาลองกันดีกว่าจะต้องใช้กี่ครั้งหมัดแรกเป็นไงอะตึ๊บนี่โอ้หมัดแรกก็ไม่รอดแล้วโอ้ฉันจุกมากเลยโอ้โหหมัดแรกไฟก็ไหม้เลยโอ้ยร้อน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 อะไรวะเนี่ยเออนายตายแล้วเพื่อน อ่าเรียบร้อยนะครับนี่แค่หมัดเดียวนะครับตัวต่อมานะครับก็เป็นร่างอัปเกรดนะฮะเหมือนกันนะครับปืนสี่กระบอกนะครับน้องๆคิดว่าไอ้ตัวนี้จะต้องต่อยทั้งหมดกี่ครั้งถึงจะตาย อ่ามามาดูกันครับว่าต้องต่อยกี่ครั้งเอ่ยสาม สอง หนึ่งต่อยหนึ่งครั้งนี ฮ่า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 แค่นี้เบามากเลยเพื่อนขอหนักกว่านี้ได้ไหมโอ้โหนี่แค่ครั้งเดียวเลือดนายก็เหลืออยู่ครึ่งเดียวแล้วนะฮะมาและครั้งที่สองตุ้มเรียบร้อยไอตัวนี้แค่สองครั้งนะฮะทุกคนนี่ เรียบร้อยนะครับต่อมากันเลยนะครับ Skibidi Toilet โอ้โหนี่คือร่างเดิมเลยนะครับ original นะฮะทุกคนนี่แต่อัปเกรดปืนมาหน่อยนะฮะทุกคนนี่น้องๆคิดว่าไอตัวนี้ต้องต่อยกี่ครั้งถึงจะตายคอมเมนต์มาได้เลยมาดูกันเลยครับว่าต้องต่อยกี่ครั้งเอ่ยแกถึงจะตายเออเออลองต่อยมาสิได้เลยเพื่อนหมัดแรกเข้าไปเออเรียบร้อยหมัดเดียวครับทุกคนไอตัวนี้เฮ้ยนึกว่าจะโหดโถ่เอ้ยแค่หมัดเดียว ต่อมานะครับก็เป็น Skibidi Toilet อัปเกรดโดยที่อัปเกรดหูฟังนะครับแว่นตาเออแล้วก็ปืนนะครับเล็กๆนี่เลยนะครับน้องๆคิดว่าตัวนี้นะครับต่อยทั้งหมดกี่ครั้งมันถึงจะตายก็คอมเมนต์มา มาดูกันครับว่าจะต้องต่อยทั้งหมดกี่ครั้งสาม สอง หนึ่งต่อยหน้าโอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนเฮ้ยอะไรวะเนี่ยต่อยโดนซี่อุตส่าห์ฉันเกรงไว้รอแล้วนะอ่ะขออีกรอบหนึ่งสาม สอง หนึ่งต่อยเข้าไปที่หน้าเอ้ย แค่นี้โธ่เอ้ยนึกว่าจะหนักบัดแกก็เบาๆนี่ว่าเออนี่ครั้งที่หนึ่งมาและครั้งที่สองเรียบร้อยโอ้โหปากดีนะไอตัวนี้เรียบร้อยฮะไอตัวนี้ก็ต่อยทั้งหมดสองครั้ง และผู้ที่ชนะนะครับคือนี่เลยนะครับ Skibidi Toilet ปืนกล ฉันคือหัวหน้าแก๊ง Skibidi G-Man เองนี่เลยนะครับเย้ผู้ชนะของเราโหดที่สุดในแก๊ง G-Man Skibidi ในรอบนี้นะครับทุกคนผมก็จะสร้างกองทัพของ G-Man ปืนกลหน่อยนะครับเราได้ผู้ชนะแล้วเดี๋ยวเราลองมา ทำสงครามกันดูนะครับนี่ก็จะเป็นแก๊งของ G-Man ปืนกลนี่ทั้งหมดกี่ตัวเอ่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าตัวนะครับทุกคนนี่มาฮะเดี๋ยวลองมาสู้กับเอ่ออัปเกรดหน่อยนะครับอัปเกรดไตไททันนะครับหรือว่าอัปเกรดของการรวมร่างนะฮะทั้งสามตัว Speakerman cameraman แล้วก็ tv man นี่ จึบตัวนี้เลย <laughs> พวกเองสินะคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในแก๊ง G-Man ได้เลยเองต้องมาเจอกับฉันหน่อยร่างนี้เป็นร่างอัปเกรดนะฮะทุกคนของไตไททันอัปเกรดนะฮะอ่านี่เอาทั้งหมดกี่ตัวเอ่ยไอ้พวกนี้มีเก้าตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด แปด เก้านี่เก้าต่อเก้าเออมาดูกันครับทุกคนในรอบนี้สงครามระหว่างอัปเกรดไททันเอ่ออันนี้เรียกมันว่าไตไททันนะฮะนี่อัปเกรดไตไททัน นะเป็นการรวมร่างของทีวีแมนละกันอ่ะอัปเกรดไตไททันสู้กับแก๊งของ Skibidi Toilet G-Man สุดโหดของเรา น้องๆคิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะเอ่ยใครคิดว่าอัปเกรดไททันทีวีแมนจะเป็นผู้ชนะคอมเมนต์หนึ่งมา และใครคิดว่า Skibidi Toilet G-Man ปืนกลจะเป็นผู้ชนะ คอมเมนต์สอง อ่าฮะมาดูกันครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะสาม สอง หนึ่ง let's go เออ นี่วิ่งเข้าไปหามันเลย พวกเองไม่มีทางได้หนีหรอกนี่เป็นไงล่ะเจอกองทัพฉันเข้าไปหน่อยไอ้พวก skibidi เฮ้ยอะไรวะดีอ่ะเฮ้ยนี่พวกเราหลบเร็วยิงปืนให้ใส่พวกมาเลยนี่นิวเคลียร์ไปไงเจอนิวเคลียร์ฉันเข้าไปเออไอ้ตัว titan ที วี นี่นี่นี่เอาปืนฉันไปกินโอ้โหต่อสู้กันในระยะเผาขนเลยครับทุกคนนี่นี่เหลือใครบ้างเอ่ยตรงนี้โคตรเดือดเออนี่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 เป็นไงล่ะเจอลูกนี่นี่เด็กข่าวว่าเองโหดใช่ไหมอยู่ไหนจะไปไหนนี่มานี่จะไปไหนนี่ แต่ไม่มีทางหนีได้หรอกเพราะว่าแมปนี้มันแคบนี่มันอยู่นี่เออนี่ติดแล้วสินะเฮ้ยขอหลบก่อนละกันนี่เฮ้ย จะตามมาทำไมวะเนี่ยนี่เป็นไงนิวเคลียร์ของฉันนี่นี่โอ้ยติดติดถ้าตอนนี้ดูเหมือนว่าติดติดติดน่าจะติดติดอะไรเอ่ย เอ้าไม่ออกเฉยอ่ะออกมาเพื่อนออกติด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 ออกจากแมปออกมาหน่อยเพื่อนออกมาหน่อยโอ้โหติดแน่เลยนะครับ จีแมนหนีไม่ได้แล้วเอ้ยเป็นไงล่ะ หน้าพวกเองหนีไม่ได้แล้วนี่มันอยู่นี่พวกเรายิงมันเลยเออลุมมันลุมมันจะให้มันหนีไปได้ได้ข่าวว่าเองนี่เหรอคือตัวที่โหดที่สุดของ G-Man โอ้โหติดนะทุกคน เอ้ยมันติดเออนี่นี่ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยติดใช่ไหมล่ะหนีไม่ได้แล้วส่วนตรงนี้ยังอยู่ให้ทุกคนส่วนตรงนี้มันยังอยู่เฮ้ยไอ G-Man ยังอยู่นี่ฉันยิงฟรีนี่แน่จริงก็ วิ่งมาจับฉันสินี่นี่เอาไปกินนี่เป็นไงนิวเคลียร์ฉันโอ้โห นี่คือ รอยยิงนิ่มๆเลยนะครับนี่นี่เอาไปกินแน่ทำเพื่อนฉันเองทำเพื่อนฉันใช่ไหมโอ้ยติดเพื่อนเออดึงออกมาหน่อยนี่มันติดมันติดดูสินี่มันอยู่นี่เพื่อนโอ้โหติดหนึบเลยเออนี่นี่เอาไปกินเอาไปกิน แล้วใครจะเป็นผู้ชนะล่ะเนี่ยดูสิเออหายไปแล้วหนึ่งตัวเหลือเองแล้วสินะ เองคือตัวสุดท้ายเหรอฮ่าฮ่าฮ่าเองคือตัวสุดท้ายแล้วสินะนี่นี่ยังไงล่ะจะหนีไปไหนดักหน้าดักหลังเองไม่มีทางหนีได้หรอกโถ่เอ้ยไอ้เพื่อนโง่เหลือแค่ฉันแล้วสินะที่เป็นความหวังของ Skibidi G-Man โอ้โหโดนลุมตอนนี้ ยังไงก็ไม่รอดฮะทุกคนตัวนี้เรียบร้อย และผู้ที่ชนะนะครับนั่นก็คือแก๊งของอัปเกรด titan tv man นี่มันอยู่ไหนมีอีกไหมเออเพื่อนมันหายไปหมดแล้วนายคือปู่ชนะแล้วโอ้โหร่างนี้โคตรเท่เลยนะครับเนี่ย